สวัสดีครับอยู่กับผมเอบัญชานะครับช่องไหล่โดนจอนะฮะก็มี เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ เอฟ ซี พี่เอปริญญานะครับทักมานะขอทุน สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทปั้นไป สามหมื่น ได้ไหมครับก็ขอยากเกิน เออโคตรยากเลยนะแต่ละคนนะแม่งขอทุนน้อยๆกำไรไปหลักหมื่นกันทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวทำให้แล้วกันนะคนดู อ่านี่ก็เฟซพี่เอปริญญานะครับเฟซพี่เอปริญญาทักมาพูดคุยกันได้นะใครอยากให้เล่นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้เวลาเที่ยงสี่สิบหกนาทีผมเล่นตั้งแต่เก้าโมง แม่งโคตรเหนื่อยเสียงจนไม่ไหวแล้วนะ เสียงไม่ไหวแล้วนะคนดูนะ เล่นตั้งแต่เก้าโมงประมาณสามสิบหกรอบนะประมาณสามสิบหกรอบนะครับก็เติมไปสี่ร้อยสิบสี่บาทคูณสามสิบหกไปโอ้โหแม่งเยอะเหมือนกันนะ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคนดูนะขอทุนเยอะๆกันบ้าง <laughs> อ่าวันนี้มาด้วยทุนสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทกับค่ายเซ็กซี่นะคนดูนะมาด้วยกันกับค่ายเซ็กซี่ตอนนี้ ไพ่เหมือนจะมาในรูปแบบมังกรนะครับไพ่เหมือนจะมาในรูปแบบมังกรนะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ขยี้เหี้ยอะไร <laughs> โอ้ ยังไม่ได้ลงเลยนะแม่งกดเอฟเฟกต์ผิด <laughs> อ่าไม้แรกตามเขาไพ่มังกรไปนะคนดูตามมังกรไปนะไปน้ำเงิน player นะครับ แบ่งลงไปนะ แบ่งลงไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ มาลุ้นกันไม้แรก น้ำเงิน player ฮะน้ำเงิน player จะมังกรหรือมังกือ <laughs> ผมไม่อยากใช้เสียงเยอะนะคนดูนะเดี๋ยวเสียงไม่ไหวนะ เดี๋ยวไม่มีพูดอ่ะไม่มีเสียงพูดอ่ะ โอ้โหไม้แรกเสมอไปครับเสมอไปนะ เสมอไป โอ้โหยังไงดี ย้ำไปน้ำเงินเดิมดีกว่าไหม ผมจะย้ำไปน้ำเงินแล้วกันนะคนดูนะขอไปน้ำเงิน player แล้วกันนะ ไปน้ำเงิน player ตามเขาไพ่มังกรนะครับแม่งจะมังกรหรือมังกือปะเนี่ย <laughs> ผมจะใช้เทคนิคการอ่านเค้าไพ่หลักทั้งหมดเก้ารูปแบบนะครับแล้วก็ดูสามเกลอควบคู่กันไปนะคนดูนะอ่ะมานี้ผมจะย้ำไปน้ำเงินนะครับ ย้ำไปน้ำเงิน player มาลุ้นกัน ยังไงคนสวย ไม้แรกของงามๆหน่อยเฮ้อะ โอ้โหสี่แต้ม สามสี่มา สามสี่มาดิ เออดึงของเข้าไป เรียบร้อยเปิด หัวได้สวยครับ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง ห้องถือห้องพีษอยู่ <laughs> โอ้ เออไม้นี้ โอ้โหถ้าจะตามไพ่ทึบนะครับไพ่ทึบมาในรูปแบบสองตัดหนึ่งต้องไปแดงนะคนดูนะ อ่ะไม้นี้ผมขอตามเขาไพ่ทึบแล้วกันนะครับขอตามเขาไพ่ทึบมาในรูปแบบสองตัดหนึ่งไม้นี้ไปแดง banker นะคนดูนะไม้นี้ไปแดง banker นะครับช่วงแรกคือแบบพยายามอย่าพลาดนะถ้าทุนน้อยๆนะแต่วันนี้ก็ทุนมันก็เยอะอยู่นะสี่ร้อยสิบสี่บาทนะปกติแม่งให้เล่นทุนยี่สิบบาทสามสิบบาทหกสิบบาท แม่งโคตรยากเอามาลุ้นกัน หน้าสวยนะหน้าเก้านะ ถีเข้ามาเออ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
ตัดมังกรแบบคมคม ตัดมังกรแบบคมคมฮะ
<laughs> This my fashion สมปต้าในกางเกงให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
บอกเลยว่าผมสายตัดนะ
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลยบัสนมึงบานใดแนมหนัก
กูดาเลย คนบันได
บอกกูเปิดเลย บอกห้ามีไทยบัณฑิตมึงกะอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลย
ไม้นี้นะครับ ตามไพ่ทึบไปต่อนะถ้าจะตามไพ่ทึบต้องไปน้ำเงินนะไพ่ทึบมาในรูปแบบสองตัดหนึ่งอ่ะไม้นี้ไปน้ำเงิน player นะครับตามเขาไพ่ทึบไป มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ยังไม่ได้เย็นเตรกเลยนะ <laughs> ไม่มีแต่คนถามว่าเย็นเตรกหน่อยเย็นเตรกหน่อย เฮ้ยหน้าก้าวว่ะ ดึงขอบมาดิ ทีโอ้โหเหี้ยแม่งจั่วโคตรทุเรศเลย <laughs> สามสี่มา โอ้โหเหี้ยห้าเข้าไปดิ เรียบร้อย แม่งเอ้ยหน้าอย่างสวยจั่วทุเรศมาก โดนแหลกเลย เมื่อกี้เราตามเขาไพ่ทึบนะ ตอนนี้ไพ่ทึบมันเปลี่ยนมาในรูปแบบสองตัดสองแล้วนะครับไพ่ทึบเปลี่ยนมาในรูปแบบสองตัดสอง อ่ะไม้นี้ขอไป ไปน้ำเงินแล้วกันนะ ไปน้ำเงินแล้วกัน ไปน้ำเงินนะคนดูนะไม้นี้นะ มาลุ้นกันน้ำเงินจะมาหรือเปล่า ชอบน้ำเงินนะไม้นี้นะ น้ำเงินจะมาหรือเปล่า ออินไปนะไม้นี้ โอ้โหสามแต้มครับ สามแต้ม เชียร์แล้วไง สี่ห้าหกไปดิ สี่ห้าหกไปดิเออเจ็ดแต้มเย็นเตรกเย็นเตรกโอ้โหเรียบร้อยครับเหยียบหัวไปเว้ย
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
เรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลงฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> This my fashion สมปต้าในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
โอเค let's go
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
ตอนนี้เขาไพ่โปร่งนะครับมาในรูปแบบปิงปองนะ
บัสนมึงบานใดแนมหนักบอกกูเปิดเลยบอกห้ามีไทยบัณฑิตมึงกะอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลยไผยังมีปัญหาเข้ามาติละกูได้เบิร์เลยมึงเปียตีนมาแต่ใส่
ถ้าเราจะตามเขาไพ่โปร่งต้องไปน้ำเงิน player นะครับ อ่ะไม้นี้ผมเล่นตามเขาไพ่โปร่งไปแล้วกันนะครับไปน้ำเงิน player นะคนดูนะ ไปน้ำเงินนะครับตามเขาไพ่โปร่งไพ่โปร่งเนี่ยมาในรูปแบบปิงปอง อ่ะออินไปไหมคนดูออินไปไหมนี่ แหมพูดผิดพูดถูกอยู่ <laughs> โอ้เสียงผมไม่ไหวแล้วนะขออภัยคนดูด้วยนะ ห้าแต้มครับห้าแต้ม โอ้โหงามไส้แล้ว งามไส้แล้ว สามสี่ห้ามา เอ๊บเอ้ยเชี่ยขอเข้าไปดิเอ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
อ แม่งมันบอดเว้ย เกือบไปแล้ว
<laughs> This my fashion สมตาในกางเกงให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
ตอนนี้เขาไพ่หลักครับมาในรูปแบบสองตัดสองนะ
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
ไพ่หลักมาในรูปแบบสองตัดสอง
บ่สนมึงบานใดแนมหนัก
แต่ถ้าเราจะเล่นตามเขาไพ่โปร่งต้องไปน้ำเงินนะ
บอกกูเปิดเลย บอกห้ามีไทยประดิษฐ์มึงกะอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลยไผยังมีปัญหาเขามาติหลักกูได้เบิร์เลยมึงเปียตีนมาแต่ใส่ Don't play with me you what the fuck ที่มัดคักทนอของ
โอ้โหแม่งสวนเขาไพ่หลักด้วยนะ ถ้าจะตามไพ่โปร่งมันให้สวนเขาไพ่หลัก นะครับ
ไอ ซี ยู ถ่ายอยู่เด้อครับ มึงเล่นพริกไทยราคาหมูจักอยู่เบาๆกันทรัก Don't fuck around แควร์บานจะแกโอ
อ่ะรอแล้วกันนะคนดูนะ ไม้นี้ผมไม่มั่นใจนะ ขอรอดีกว่านะ ไม้นี้รอดีกว่า มาดูก่อนฝั่งไหนจะชนะ ไม้นี้รอแล้วกันนะ สองต่อสองจะไหลไหมหรือมันจะน้ำเงินจะไหล โอ้โหเหี้ยน้ำเงินป๊อกแปด น้ำเงินป๊อกแปดโอ้โหเหี้ยไม่ได้ลง <laughs> แม่งเอ้ยน่าจะตามไพ่โปร่งไปนะเมื่อกี้นะ อ่ะไม้นี้เล่นตามไพ่โปร่งมาแล้วกันนะครับไพ่โปร่งเนี่ยมาในรูปแบบปิงปองถ้าจะตามไพ่โปร่งต้องไปน้ำเงิน player ครับ ไม้นี้จะไปน้ำเงิน player นะคนดูนะ ตามเขาไพ่โปร่งไปนะครับ ผมคิดว่าน้ำเงินน่าจะไหลด้วยนะมันอาจจะมาในรูปแบบห้าตัดสองตัดห้าก็ได้นะ อ่ะลงไป สองพัน ครับไม้นี้ เมื่อกี้ปรับชิปไม่ทันนะปรับชิปไม่ทันนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ลง สองพัน ก็ได้นะคนดู เปิดมาสวยๆเปิดมาสวยๆ เออป๊อกเก้าอย่าชนนะอย่าชนนะ เออแปดหนาวเก้าสบายเว้ย
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง <laughs> This my fashion สมตาในกางเกงให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
แปดหนาวเก้าสบายครับ
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลยบ่สนมึงบานใดแนมหนัก
ชนบ้านใด
บอกกูเปิดเลย บอกห้ามีไทยประดิษฐ์มึงกะอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลยไผยังมีปัญหาเขามาติหลักกูได้เบิร์เลยมึงเปียตีนมาแต่ใส่
เดี๋ยวเปลี่ยนชิปแป๊บหนึ่งนะ กำไรขึ้นหลักพันแล้วนะครับตอนนี้
Don't play with me you what the fuck ที่มัดคักทนอของ ไอ ซี ยู ถ่ายอยู่เด้อครับ
ตอนนี้นะครับถ้าจะตามไพ่โปร่งต้องไป
มึงเล่นพริกไทยราคาหมูจักอยู่เบาๆกันทรัก Don't fuck around แควร์บานจะแกโออาจจะนับ
แดงนะ แม่งสวนเขาไพ่หลักด้วยนะ อ่ะรอแล้วกัน ไม้นี้รอแล้วกันคนดู เดี๋ยวเรารอไม้ต่อไปนะไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆไปนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่อยากพลาดนะถ้าพลาดแม่งเหนื่อยนะเล่นไปสามสิบกว่ารอบแล้ว เหนื่อยเอาเรื่องเสียงไม่มีเลยอ่ะเสียงไม่มีเลย มันโอ้โหน้ำเงินบอดว่ะ โอ้โหน้ำเงินมาเอ้ยแดงมา แดงมานะคนดู โอ้โห เดี๋ยวนะ ไพ่โปร่งทำไมมันยังไม่ไหลวะไพ่โปร่งทำไมมันยังมาในรูปแบบปิงปองอยู่วะ อ่ะไม้นี้ ไม้นี้ชอบน้ำเงินนะ ชอบน้ำเงินนะ อ่ะขอตามเข้าไปไม่ขีดแล้วกันนะไม้นี้นะไปน้ำเงิน player นะครับ ตามเข้าไปไม่ขีดนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิถ้าจะตามเขาไพ่ไม่ขีดต้องไปแดงไม้นี้แต่ผมชอบน้ำเงินอ่ะ อ่ะมาลุ้นกัน นี่มันห้องน้ำเงินชัดๆนะห้องนี้นะน้ำเงินออกเยอะมากนะ เฮ้ยหน้าสวยอยู่ ดึงขอบเข้ามา เอออย่าชนแล้วกันอย่าชนแล้วกัน เอ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง
อ บอกเลยว่านี่มันห้องน้ำเงิน
อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
ชัดๆนี่มันห้องน้ำเงิน
<laughs> This my fashion สมบัติในกางเกงให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
ชัดๆเพื่อแม่งน้ำเงินมาเฉย
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัสกูด่าเลย
ดีนะไม่ตามเขาไพ่ไม่ขีดเมื่อกี้เขาไพ่ไม่ขีดมาในรูปแบบสองตัดหนึ่งนะครับ
บัสนมึงบานใดแนมหนัก บอกกูเปิดเลย
แต่เขาไพ่ไม่ขีดมันตัดแล้วนะตอนนี้มาในรูปแบบสองตัดสองนะครับเขาไพ่ไม่ขีดมาในรูปแบบสองตัดสองถ้าจะตามเขาไพ่ไม่ขีดต้องไปแดงนะ
บอกห้ามมีไทยประดิษฐ์มึงกะอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลย
ต้องไปแดงแต่ผมชอบน้ำเงินนะไม้นี้นะ เอ้ยชอบแดงนะชอบแดง เอ้ยไปแดงแล้วกัน ไม้นี้ไปแดงนะไปแดงนะ ถ้าจะตามเขาไพ่ไม่ขีดต้องไปน้ำเงินแต่ไม้นี้ผมชอบแดงนะผมคิดว่าไพ่น่าจะมาในรูปแบบปิงปองอะ อ่ะมาลุ้นกันปิงปองจะไหลไหม ออินไป แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทครับ ปิงปองจะไหลหรือเปล่า เชี่ยมันสี่แต้มเว้ยเจ็ดแปดไป โอ้โหงามไส้แล้ว งามไส้แล้วทีนี้ เชี่ยแล้วไงแปดเก้ามา เอ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง
อก้าวหลังไปดีโอ
อ้ย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
แม่งปิงปองมาเฉย ปิงปองมาเฉยครับ
<laughs> This my fashion สมบัติในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัสกูด่าเลย
โอเค let's go กูดาเลยประเทศบันไหน
บัสนมึงบานใดแนมหนัก บอกกูเปิดเลย บอกห้ามมีไทยประดิษฐ์มึงกะอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลยไผยังมีปัญหาเขามาติละกูได้เบลเลยมึงเปียตีนมาแต่ใส่
อ่ะไม้นี้ผมจะไปน้ำเงินนะ ผมจะเล่นตามเขาไพ่ปิงปองไปนะครับไปน้ำเงิน player นะ
Don't play with me you what the fuck ที่มาทักขนองของไอ
และ เล่นตามเขาไพ่ทึบไปด้วยนะครับตอนนี้เขาไพ่ทึบมาในรูปแบบสามตัดสามนะครับไม้นี้ไปน้ำเงิน
ซี ยูถ่ายอยู่เด้อ
player คนดูมาลุ้นกัน แบ่งลงแล้วกันนะ ห้าพัน นะเผื่อไม้นี้เสียนะจะได้มีเงินไม้ทบไม้ต่อไปนะ ไม่กล้าเทนะไม้นี้ ปิงปองจะไหลไหม หน้าหนึ่งครับ เชียร์แล้วไง แต้มเดียว เจ็ดแปดไป เจ็ดแปดมาดิโอ้โหเรียบร้อยคนดูไม่รอดครับไม้นี้ โอ้เมื่อกี้ตามไพ่ทึบแม่งไพ่ทึบแม่งตัด แต่ตอนนี้ดูจากไพ่หลักนะครับแดงมาไม่เกินสองตัดนะ แดงมาไม่เกินสองตัด อ่ะไม้นี้ไปน้ำเงินแล้วกันนะ ดูจากไพ่หลักแดงมาไม่เกินสองตัดนะครับไม้นี้ขอไปน้ำเงิน player เลยละกัน ไปน้ำเงินนะครับคนดูนะ น้ำเงิน player มาลุ้นกันไม้นี้ เอาเศษลงทันไหมเนี่ยห้าพันแปดไม่ทัน อ่ะไม่เป็นไรเผื่อไม้นี้เสียจะได้มีไม้ทบไม้ต่อไปนะ <laughs> น้ำเงินต้องมาแล้ว หน้าเจ็ดครับ โอ้โหงามไส้แล้วแต้มเดียว เชียร์แล้วไงหกเจ็ดมาดิ หกเจ็ดเอ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง
อก้าวหลังไปเว้ย
อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
<laughs> This my fashion สมบัติในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัสกูด่าเลย
กูได้เลย
บัสนมึงบานใดแนมหนัก บอกกูเปิด
ไม้นี้ตามไพ่โป่งไว้แล้วกันนะไพ่โปร่งมาสวยนะไพ่โปร่งมาในรูปแบบสองตัดหนึ่งครับถ้าจะตามไพ่โปร่งต้องไปน้ำเงิน player อ่ะไปน้ำเงินนะครับคนดูไม้นี้ มาลุ้นกันน้ำเงิน player ตามเขาไพ่โปร่งไปครับ แม่งเล่นมาสิบนาทีเพิ่งบวกไปประมาณ ประมาณ เก้าพัน ยังไม่ถึงครึ่งของสามหมื่นเลย แม่งจะไปถึงสามหมื่นปะเนี่ย แต้มเดียวอะ เอาเรื่องแล้วทีนี้ งามไส้แล้วเจ็ดแปดมา สี่แต้มเย็นเตรก เย็นเตรก โอ้โหไม่รอด <laughs> ไม่รอดแม่งอุตส่าห์เย็นเตกแล้วไม่รอด โอ้ เมื่อกี้ตามไพ่โปร่งแม่งไพ่โปร่งมันตัดนะคนดูนะไพ่โปร่งมันตัดนะครับ ไม้นี้ถ้าจะเล่นตามเขาไพ่ไม่ขีดมาแล้วแบบปิงปองต้องไปน้ำเงินนะ เฮ้ยต้องไปแดงนะต้องไปแดงไม้นี้ไปแดงแล้วกันนะตามเขาไพ่โปร่งไปนะครับเอ้ยไพ่ทึบไม่ใช่ดิ ตามเขาไพ่ไม่ขีดไปเขาไพ่ไม่ขีดมานะแบบปิงปองครับถ้าจะตามเขาไพ่ไม่ขีดมาด้วยแบบปิงปองต้องไปแดง banker มาลุ้นกัน คิดว่าไพ่น่าจะมาสองตัดหนึ่งด้วยนะ คิดว่าไพ่น่าจะมาสองตัดหนึ่งนะ ถ้าเสียไม้นี้ต้องไปเริ่มใหม่นะ โอ้ เชียแล้วไงสามสี่มา เออป๊อก เก้าไปดีครับโอ้โหลุ้นแต่ละไม้แม่งโคตรยากเลย
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง <laughs> This my fashion สมตาในกางเกงให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
ตอนนี้เขาไพ่หลักมาในรูปแบบสองตัดหนึ่งครับคนดู
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
มาในรูปแบบสองตัดหนึ่งนะ
บ่สนมึงบานใดแนมหนัก บอกกูเปิดเลย
อ่ะไม้นี้ผมไปน้ำเงินแล้วกันเล่นตามก็ไพ่หลักไปนะครับไพ่หลักมาในรูปแบบสองตัดหนึ่งไปน้ำเงิน player นะ ไม้นี้ไปน้ำเงิน player นะครับ แล้วก็ตามเขาไพ่ไม่ขีดด้วยนะไพ่ไม่ขีดมาในรูปแบบปิงปองครับถ้าจะตามเขาไพ่ไม่ขีดก็ต้องไปน้ำเงินก็ต้องไปน้ำเงินเหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่ดิ แม่งเขาไพ่ไม่ขีดให้ไปให้ไปแดงนะพูดผิดพูดผิดขออภัยไม้นี้เล่นตามไพ่หลักไปนะสองตัดหนึ่งนะแม่งผมโคตรเบอร์เลยนะตอนนี้นะ เบอร์มากเลยเล่นตั้งแต่เก้าโมงอ่ะ ไม้นี้ตามไพ่หลักล้วนๆเลย โอ้โหเหี้ยเอ้ย ตามเขาไพ่ไม่ขีดไปแล้วก็แล้วนะเมื่อกี้นะ ไพ่ไม่ขีดแม่งมาในรูปแบบปิงปองนะครับ ยังไงดี ไปไม่ถูกเลยนะตอนนี้ อ่ะไปแดงแล้วกันนะ คิดว่าแดงน่าจะไหลนะ ไม้นี้ไปแดง banker แล้วกัน ไม้นี้เหลืออยู่ เก้าพันหกร้อย โอ้โหเมื่อกี้แม่งบวกมาหมื่นกว่าบาทเหลือ เก้าพันหกร้อย อ่ะอ๋อยินไป มังกรจะไหลหรือเปล่า ตามแดงไปนะ ตอนตอนนี้ตามควายไปก่อน <laughs> ไปแดง banker ครับคนดู จะมังกรหรือมังกือ เฮ้ยหน้าสวยเว้ย ขอบมา ดึงขอบมา โอ้โหเชี่ย บอดสนิท เออหนึ่งสองมาจบเลย เอ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
อ บวกไปดีครับโอ้โห แม่งใจโคตรสั่นเลยเมื่อกี้
<laughs> This my fashion สมตาในกางเกง
ลุ้นโคตรยาก
ให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
โอเค let's go
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
เป็นคนบ้านใด
บ่สนมึงบานใดแนมหนัก บอกกูเปิดเลย บอกห้ามีไทยประดิษฐ์มึงกะอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลยไพ่ยังมีปัญหาเขา
มังกรจะไหลปะเนี่ย ผมกลัวมังกรมันตัดนะคนดูนะ อ่ะรอแล้วกันนะไม้นี้ขอรอแล้วกันนะผมไม่มั่นใจนะครับถ้าไม่มั่นใจก็รอดีกว่านะคนดูไม่จำเป็นต้องลงทุกไม้นะเรารอจังหวะมั่นใจแล้วเราค่อยลงดีกว่านะครับ ไม้นี้รอก่อนรอก่อนไม่ต้องรีบจ้ะไม่ต้องรีบ ตอนนี้บวกมาหมื่นแปดแล้วนะ อีกประมาณครึ่งหนึ่งนะถึงสามหมื่นนะ แม่งจะไปถึงปะเนี่ย โอ้โหเห็นไหมน้ำเงินหกแต้มอ่ะ นั่นไงนั่นไง เกือบตามมังกรไปแล้ว โอ้โหคุณดูเกือบไปแล้ว ตอนนี้เขาไปทึบมาแล้วแบบปิงปองนะครับถ้าจะตามไพ่ทึบต้องไปแดงนะ อ่ะไม้นี้เล่นตามไพ่ทึบไปเลยกันนะ ไม้นี้ขอเล่นตามเขาไพ่ทึบนะครับเขาไพ่ทึบมาในรูปแบบปิงปองนะครับ มาลุ้นกันแดง banker ไม้นี้ กดดูนะตรง Arc B และ Arc P นะครับเขาเรียกว่าไพ่อนาคตนะ B Arc แล้วก็ P Arc นี่เรียกว่าเขาไพ่อนาคต เราอยากรู้ว่าเขาไพ่อนาคตมันจะไปทิศทางไหนเราก็กดดูนะคนดู ลองเอาไปกดดูกันได้ลองไปใช้กันดูนะ หมื่นห้าเลยนะไม้นี้นะ เชียร์แล้วไงเฮ้ย โอ้โหเย้ย จากหมื่นห้าเหลืออยู่สามพัน งามไส้เอ้ย ถ้าบวกไม้เมื่อกี้นี่คือแบบ ได้กำไรสามหมื่นเลยนะ ถ้าบวกไม้เมื่อกี้ได้กำไรสามหมื่นเลยนะ แม่งตอนนี้ต้องมาปั้นใหม่ละ อ่ะมานี่ไปน้ำเงินนะ ไปน้ำเงิน player ครับน่าจะมาสี่สามสองหนึ่ง สี่สามสองหนึ่งจะมาหรือเปล่ามาลุ้นกันน้ำเงิน player สี่สามสองหนึ่งจะมาหรือเปล่า โอ้โหโคตรเสียดายเลยเมื่อกี้นะถ้าได้เมื่อกี้นะผมจบได้เลยนะ เออป๊อกแปด อย่าชนนะ เอ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง
อ โอ้โหต้องมาปั้นใหม่
อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
ผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลงฮะฮะ
<laughs> This my fashion สมตาในกางเกงให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
ไม้นี้จะไปแดงนะคนดู เล่นตามเทคนิคสี่สามสองหนึ่งไปเลยนะครับ ตามเทคนิคสี่สามสองหนึ่งไปแดง banker ครับไม้นี้
บัสนมึงบานใดแนมหนัก บอกกูเปิดเลย บอกห้ามีไทยประดิษฐ์มึงกะอยู่บอกเอาตีมึงยิงเลยไผยังมีปัญหาเขามาติหลักกูได้เบิร์เลยมึงเปียตี
ไปแดงนะไปแดงนะ ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทอ่ะออินไป เจ็ดร้อยเอ้ย เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท เลขโคตรสวย <laughs> มาลุ้นกันไหมนี้ สี่สามสองหนึ่งครับจะมาหรือเปล่า ของงามๆนะเว้ยคนสวย เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะโอ้เยี่ยแม่งหน้าอย่างสวย อย่านะเอ้ยเออสามสี่มา หกแต้มเย็นเตรกครับเย็นเตรกเย็นเตรกเจ้าของเนี่ยกระโทนะโอ้โห
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง
บวกไปดีครับคนดู
อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
สี่สามสองหนึ่งฮะสี่สามสองหนึ่ง
<laughs> This my fashion สมตาในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่า
ไม้นี้ผมจะย้ำไปแดงเหมือนเดิมนะ ย้ำไปแดงนะ สี่สามสองหนึ่งนะครับไม้นี้ขอออินไปที่แดง banker เลยถ้าได้ไม้นี้จะมีกำไรประมาณ ไม่ถึงสามหมื่นดิ ถ้าได้มานี้ก็จะไม่ถึงสามหมื่นนะ จะขาดอยู่นิดหน่อยแต่ก็เกือบสามหมื่นนะ อ่ะ ออินไป ถ้าได้มานี้จบเลย แต่ถ้าไม่ได้แม่งต้องไปเติมเล่นใหม่นะ ต้องเหนื่อยอีกรอบนะ <laughs> ขอเหอะคนสวย สี่สามสองหนึ่งจะมาหรือเปล่า แดงแบงเกอร์ ห้าแต้มครับห้าแต้ม โอ้โหหกแต้มเย็นเตกแล้ว เย็นเตกแล้ว เออ ดึงผีมา ขอบมา เออโอ้โหคนดู
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
แม่ง เอาเรื่อง เกือบไม่รอด
This my fashion สมตาในกางเกงให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
แม่งอะไรวะหกแต้มแม่งจั่วเฉย ปกติมันไม่จั่วนะ กูได้เลย
บัสนมึง
บวกมา สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสาม บาท ทุน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ก็บวกมา สองหมื่นเก้าพัน นะ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะคนดูนะ ผมพอเลยดีกว่านะ แม่งเดี๋ยวไม่ไหวนะ เดี๋ยวเสียคืนนะครับ ได้ก็เกือบ สามหมื่น นะ เกือบถึง สามหมื่น นะครับ ผมพอดีกว่านะ ก็ฝากช่องกันด้วยแล้วกันนะ ช่องไหลโดนจอนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคนดูนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ